ปักหมุดไม่เป็นครับ ว้าว ปักหมุดบ่เป็นพี่น้อง โอ้ ได้การ ดูนะ ผมจะเอาวิดีโอขึ้นหน้าจอด้วย ทุกคนรอดูนะ ผมจะเอาวิดีโอขึ้นหน้าจอ ถ้าเบิ่งเด้อ ดูนะ เออ เบิ่ง เบิ่ง อันนี้งวดที่แล้ว
เอา โอเค
อันนี้งวดที่แล้ว
รัฐบาล เอาออมสินไปตามรัฐบาลหน่อย
ใครทัน
เป็นยังไงเนาะบัดนี้
มันเป็นการรีแคปในตัวได้เลยนะ เออ มันเป็นการรีแคปในตัวได้เลยดิ พี่น้อง เลขอะไรคะ
เอา โอเค แคปได้หน่อยครับ
ยังไม่ได้
รัฐบาล เอาออมสินไปตามรัฐบาลหน่อย
ได้การ
เป็นยังไงเนาะบัดนี้
ได้การ เพจจริงไหม อยากรู้ว่าเพจจริงเพจปลอมนะ สแกน QR code ดูเลย
เอา โอเค แคปได้หน่อยครับ
รู้เรื่อง แคปก่อนก็ได้
เออ แคปเลย แคปก่อน
รัฐบาล เอาออมสินไปตามรัฐบาล
ผู้ใดอยากฮู้เพจจริงเพจปลอม
เป็นยังไงเนาะบัดนี้
นี่ ให้สแกน QR code แล้วก็สแกนดูแล้วเราจะรู้ว่าเพจที่เราดูอยู่เป็นเพจจริงหรือเพจปลอมนะครับ
ง่ายมาก
ง่ายมาก วิธีการเข้าดูเพจจริงบัดนี้
แคปได้หน่อยครับ
เฟซที่เป็นรูปอาจารย์ไปปฏิบัติธรรม อันนั้นน่าจะปลอม ปลอม
รัฐบาล
ปลอมล้านเปอร์เซ็นต์
ปลอม 100% สังเกตง่าย
เอาออมสินไปตามรัฐบาล
เพจปลอมไม่มีหรอกว่าแนะนำให้ซื้อหวยเจ้านั้นเจ้านี้ ผมไม่ได้แนะนำนะครับ บ่มีหรอก อยากเข้ากลุ่ม อยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่า อ๋อ มัน
แคปได้หน่อยครับ
ได้ มันก็ปักหมุดให้สิ เราปักหมุดดิ ปักหมุดของใครก็ได้
เอาออมสินไปตามรัฐบาลหน่อย
แคปจอ เออ ทุกคน อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ของการไลฟ์สดของผมนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ของการไลฟ์สดของผม 26
โอเค แคปได้หน่อยครับ
อันนี้เป็นของ
รัฐบาล
เดี๋ยว อันนี้เป็นของงวดที่แล้ว เดี๋ยวผมเอางวดนี้ให้ นี่ทุกคน ธูปเฉพาะกิจ
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน โค้ด ไปเบิ่งไปฟังนำกันจ้า
อันเนี้ยเพจจริง ดูอย่างเงี้ย เราจะรู้เลยเพจจริงอยู่ไหนนะทุกคน เพจจริงจะมีออปชั่นเยอะแล้ว
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน QR code ไปเบิ่งไปฟังนำกันจ้า
ผมเฮ็ดเป็นแล้ว
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน QR code ไปเบิ่งไปฟังนำกันจ้า
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เอาเดี๋ยวสต็อปก่อน
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน QR code ไปเบิ่งไปฟังนำกันจ้า
พี่น้องครับ
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน QR code ไปเบิ่งไปฟังนำกันจ้า
ทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง งวดที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครติดตามตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ย ผมจุดธูปหน้าพระแม่วันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน ผมให้ธูป เพจจริงใช่ไหมคะอาจารย์ อย่าถามเยอะ เราต้องดูเลย เราต้องดูเลยเนี่ย กดสแกน QR code แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งเพจที่เราติดตามอยู่เพจจริงหรือเพจปลอม เข้าใจไหม เออ คือบอ พี่น้องครับ ผมสิมาให้ฟัง วันที่ 4 พฤศจิกานะครับ ผมจุดธูปพระแม่ ก็คือวันดีปาวลี วันพระแม่ลักษมีนะครับ แล้วก็ได้เลข 578 ได้เลข 578 ในกลุ่มพี่น้อง เอาไปซื้อเลขกันสะซ้ายเลย ปักหมุดได้ยัง
แป๊บนึง เพิ่งได้ นี่ปะ
ก็คือเอาไปซื้อ ในกลุ่มก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ไปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะ ตั้งแต่วันที่ 4 แล้วนะทุกคน ก็เลยพากันถืก 57 กับ 16 16 มาไสบัดนี้ อ่ะ ทุกคนลองสแกน ลองแคป ช่วยผมหน่อย อันนี้เป็นเพจเฟซ เป็นครั้งแรกที่ผมทำ ลองช่วยผมหน่อย แคปหน้าจอแล้วก็ลองสแกนให้ผมหน่อย เออ แล้วก็ได้ 578 คนก็ไปซื้อเลขพี่น้องในกล่องในกลุ่มนี่ผม 578 แล้วผมก็ให้ 75 ในกลุ่มตั้งแต่วันที่ 7 แต่ว่าธูปเนี่ยตั้งแต่วันที่ 4 แล้วทีเนี้ยคนก็เลย อาจารย์ ปกติผมไม่จุดธูปพระแม่ไง คนก็เลยบอกว่า อาจารย์ จุดธูปให้แน่ว่าสิ เพิ่นว่า อาจารย์จุดธูปพระแม่ให้แน่ ผมก็เลยจุดวันที่ 19 ผมก็เลยจุดวันที่ 19 ทุกคน ผมก็เลยจุดธูปวันที่ 19 ก็เลยได้เป็นเลขนี้ นี่เนี่ย
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน QR code ไปเบิ่งไปฟังนำกันจ้า
เป็นไดพี่น้อง เป็นได เป็นไดครับ เอา ได้ยัง ได้กันบ้างยัง ทุกคนได้กันบ้างยัง <laughs> นี่เป็นมิติใหม่ของการไลฟ์สดของผมนะครับ ว่าผมสามารถเอาวิดีโอมาไลฟ์สดด้วยได้ มันก็ม่วนไปเต็กได้ล่ะ
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดวันที่ 30 2 ทุ่มตรง สแกน
นี่ ใครทันอันนี้ งวดที่แล้ว
โอเค แคปได้หน่อยครับ
งวดที่แล้วใครอยู่ในนี้
รัฐบาล
ไลฟ์สด ไลฟ์สดตอนบ่ายโมงครึ่ง
เป็นยังไงเนาะบัดนี้
เพจปลอมยังไง เพจปลอมอธิบายได้ขนาดนี้
เคลื่อนไหวขนาดนี้
หมอลำ เวทีหมอลำ
เอ้า อันนี้ เออ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ
แบบนี้แหละมันยังม่วนนะพี่น้อง
ยุคสมัย
ใครทัน
เราก็ต้องทันสมัย
เราต้องทันสมัย เพราะเราต้องทันเพจปลอม ทุกคน ใครทัน
เอา โอเค แคปได้หน่อยครับ
ผู้ใดทันอันนี้สิรู้นะครับ
รัฐบาล
ก็คือ
เอาออมสินไปตามรัฐบาล
หลังจากออมสินออก
เป็นยังไงเนาะบัดนี้
หลังจากออมสินออก เลขออมสินออก ผมก็มาไลฟ์สดให้นะครับ